คิดว่าโฆษณาของที่ไทยคือทำดีคือทำให้คนดูมันสงสัยมากๆมันคืออะไรใช่ไหมครับก็เลยก็ มันต้องเข้าไปดู
RUNG YOO KAOLEE
สวัสดีครับทุกคน ลุงยูเกาหลีนะครับ ผมเลิกงานแล้วเพิ่งถึงบ้านก็เลยแต่งตัวเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับวันนี้ผมจะดูโฆษณาของที่ไทยปกติผมชอบดูโฆษณาของที่ไทยมากเพราะมันตลกมากและมันซึ้งใจด้วยแล้วมันเป็นครีเอทีฟมากๆนะครับก็เลยผมชอบดู แล้ววันนี้ผมเห็นโฆษณาอย่างหนึ่งที่น่าดูและน่าสนใจมากก็เลยผมจะดูโฆษณานี้ก่อน โอ้
ปวก
โอ้ย โอ้น่ากลัว
เอาฉีดดิ
เช่นไดโฟม
อ๋อ น้ำยา <laughs>
ไม่ตาย
ไม่ตาย ไม่ตาย
มึงซื้อยี่ห้ออะไรมาเนี่ย
เช่นใดไง อ้าว มึงจะไปไหน
กำลังกูดิ
กลับไปไหม
อ๋อ จะกลับไปบอกเพื่อน
บอกเพื่อน
ว่าเชนไร กระจอก
<laughs> โอ้ยน่าเกลียด น่าเกลียดจริงๆเลย อะไรมันจริงจังขนาดนี้เนี่ย โอ้ มีเพื่อนเยอะด้วย
พี่ยังไม่ตาย
<laughs> ยังไม่ตาย
ใช่ มันทำอะไรพี่ไม่ได้
ต่อไปนี้ พวกเรา จะไม่ตาย
ได้หมดแล้ว
ตาย แตะ แล้วตาย
ว้าวได้หมดแล้ว ได้หมดแล้วนะครับได้หมดแล้ว ยังไม่ตาย
จงไปบอกปวกทุกตัว
พวกเราพร้อมทุกตัวแล้วพี่
บอกพวกมันว่า
ว่าอะไรพี่
อย่ามาแตะตัวกู
อ้าวเหี้ย
<laughs>
เกลี้ยง
โอ้ตายหมดเลยจริงๆเลย
เช่นไดโฟมฆ่าปลวก ตาย ตาย
โอ้
เช่นไดโฟมฆ่าปลวก แต่ถ้าอยากจะฆ่าแมลงอื่นก็มีนะ ตายเหมือนกันหมดอ่ะ
ว้า ว้าโฆษณา ว้าโฆษณายา มะเร็ง ว้าสุดยอดเลย โอเคจบแล้วนะครับทุกคนที่ผมบอกว่าผมได้เจอโฆษณาที่น่าดูใช่ไหมครับอันนี้แหละครับอันนี้ ผมคิดว่าโฆษณาของที่ไทยคือทำดีคือทำให้คนดูมันสงสัยมากๆมันคืออะไรใช่ไหมครับก็เลยก็ มันต้องเข้าไปดู แล้วก็เริ่มแรกก็มันน่าเกลียดจริงๆนะครับใช่ไหมครับเพราะว่ามีแมลงก็เข้าก็กินไม่ เราก็มันดูน่าเกลียดจริงๆเลยแต่ก็เรื่อยๆแล้วก็มันตลกก็สุดท้ายก็รู้ว่ามันเป็นโฆษณาน้ำยาฆ่าแมลงใช่ไหมครับโอ้ ก็ผมคิดว่ามันคิดได้ยังไงเนี่ย ถ้าคนเกาหลีก็ทำโฆษณาเป็นแบบนี้ไม่ได้เราก็ไม่ค่อยเห็นจริงๆนะครับสไตล์ไม่เหมือนกันจริงๆเลยผมไม่เคยเห็นแบบนี้จริงๆนะครับแต่ผมได้ดูโฆษณาของที่ไทยเยอะแต่ก็ไม่มีอะไรแบบจริงๆนะครับมีแบบโอ้สุดยอดเลยจริงๆเลย อ๋อคิดได้ยังไงอ๋อคิดได้ยังไงจริงๆเลย ใครจะทำวิดีโอน้ำยาฆ่ามะเร็งเป็นแบบนี้โอ้สุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดจริงๆเลย โอเควันนี้ผมได้ดูโฆษณาของทีไทยนะครับถ้า มีโอกาสใหม่ก็ผมจะหาอะไรดูสนุกๆของที่ไทยด้วยนะครับเราจะบอกว่า คนเกาหลีมองยังไงเดี๋ยวจะคิดยังไงนะครับ โอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคน ถ้าพอใจวิดีโอคลิปนี้ก็ขอเขียนคอมเมนต์เยอะๆหน่อยแล้วก็กดไลค์ด้วยแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับโอเคทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะครับ
Hey, Joker.
ทำไมแบทแมน